นี่ตอนนี้อยู่ที่ปรำน้าแนนนะครับผม เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ว่าวิธีการเสียบเขาเสียบยังไงนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลย สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ปรำน้าแนนนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ วิธีการเสียบยอดทุเรียนนะครับ โดยผึ้งหลวงนะครับ ผึ้งน้อยน้ำมะเขือครับผม <laughs> อันนี้คือขั้นตอนยังไงน้าแนน
ก็มัดเชือกรอไว้
มัดเชือกรอไว้แล้วก็มาเสียบ
ใช่ เดี๋ยวคน
อันนี้เรากล้าจากต้นต้นอย่างนั้นขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ๆ แล้วก็มาตัดต้นออก
เรามาตัดต้น เอ้าทำไมมันโตแล้วไปปล่อยให้มันโตไปเลยเนี่ย
อืม ก็เนี่ย แล้วเราก็ตัดต้นออก แล้วเราก็มาเสียบ
ตัดต้นออกแล้วก็มาเสียบเสียบยอดนะครับ เพราะว่าทุเรียนจะได้เป็นลูกไวใช่ไหม
ไม่นะ
หรือมันยังไง
ก็เสียบให้มันติดไง เราใช้
เสียบให้มันติด เอ้าแล้วถ้าเราปลูกเป็นอย่างนั้นเลยไม่ได้เหรอ
มันก็เป็นทุเรียนอะไรก็ไม่รู้ไง
อ๋อ เป็นทุเรียนอะไรก็ไม่รู้
คือทุเรียนแบบ
เป็นทุเรียนเขาไปเลย
ใช่
เม็ดมายังไงก็อย่างนั้น
ใช่
อืม
อันนี้เราจะเอาพันธุ์หมอนทองไง
อืม อันนี้เราจะเอาหมอนทอง
เราก็เอายอดหน่อหมอนทองมาเสียบ
เราก็ยอดหมอนทองมาเสียบนะครับ
ใช่
เอายอดชะนีมาเสียบก็เป็นยอดชะนีนะครับ
ใช่
ถ้าเอายอดมะม่วงมาเสียบแล้วพึ่ง
ยำมะม่วง
เฮ้ย ยอดมะม่วง
นี่เป็นยอดของม่วงนะ
เอายอดอะไรมาเสียบก็เป็นยอดนั้นนะครับ ตอนนี้นะครับ ดูนะครับ เยอะมากนะครับ ปีนี้ นู่นไปสุดนู่นนะครับ ที่เสียบแล้วก็มี ที่เสียบแล้วก็มีนะครับ อันนี้ที่เสียบติดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ๆ
อันนี้นะครับที่เสียบติดแล้วนะครับ ดูดิ เอายอดมาเสียบใส่ตรงตรงที่ตัดไว้นะครับ เนี่ยหมอนทองเนี่ย อืม ติดแล้วเนี่ย อืม นี่ครับ ดู นั่งเสียบทีละยอด สุดยอด ดูดิ เพียบเลย
ไปโน่นโน่นนี่ไปวิธีการเสียบที่โน่น ไป
ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่บอกให้ไปดูวิธีการเสียบ
ไอ้โน่น
ไปดิ ไป
เฮียไม่กล้าไปเลย
ไป
เฮียไม่กล้าไปเลยคิดดูดิ
อ๋อจะไปทำไมมันเชือกอยู่ เออ
ไอ้เจ๊อยู่นู่น คือขอถ่ายทำวิดีโอลงยูทูบนะ
ไปไป อ่า
นี่ครับ อันนี้คือมัดเชือกไว้รอ มัดเชือกไว้รอ
รอ รอคนมาเสียบ
รอคนเสียบนะครับ เนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เนี่ยอยากรู้อยู่ว่าเขาเสียบกันยังไงเนี่ย นี่นะครับ เยอะมาก เยอะมากครับตอนนี้
ครับ
เขามี YouTube เป็นของเขาเอง
โทรศัพท์ตากแดด
ชืบ
เดี๋ยว
แล้วก็มี
โอ้ กว่าจะได้แต่ละยอดนะเนี่ย
นี่แล้วเดี๋ยวไปติดตามใน YouTube เขามี YouTube เป็นช่องของเขาเอง
<laughs>
เผลอๆวงวันเอาโดรนมาบินอยู่บนหลังคา
ให้ไปให้รับคนไปช่วยไหมคะ คนนี้ยังไม่มีผัวมากเลย
<laughs>
มันโอนไปให้คนอื่นแหละ
พอดีเลยครับไป ไปตัดต่อคลิปให้หน่อย
มันน่าไม่กล้าหรอกมันโอนไปให้คนอื่นไง
เป็นตัดต่อคลิป
เออเด็กก็ต้องไปตัดต่อ
เออ
อิฟเต็มที่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนดูก่อน ปื๊ดนี่ครับใกล้ๆ
เป็นเมียตบ
นี่แหละ มีแต่เคยกินนะครับ รู้หรือเปล่าว่าทำยากขนาดไหน
นั่งจนตูดด้านเลยเนี่ย
อันนี้อะไรต้องตัดต่อ
เออเดี๋ยวก็ต้องไปจริง อะไร
เครียด
จืดนี่ โอ้โห สุดยอด โอ้กว่าจะได้แต่ละอันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ว้าวอิฟซี่อยากมีแฟนเป็นคนแต่งรถว่าจะให้พี่นิวจีบอิฟซี่
เยอะมาก <laughs>
เอาไปนั่งรถไปด้วย
ซี่มันป้ายไปให้คนอื่นเนี่ย
รถแต่งเต็มมากอิฟซี่
คนนี้ก็ชอบนะคะรถแรง
อืมอย่างเงี้ย
แล้วก็ยังไม่มีผัวเลยค่ะ
คนนี้ก็ชอบเหมือนกัน
เขาชอบมากค่ะ
เป็นบึ้นเป็นบึ้นอย่างเงี้ย
เกินเนี่ยคนเพื่อน
เขาชอบแบบเบิ้ลเบิ้ลเลย
เออ
เดี๋ยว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 ดูดูสาวๆเสียบดีกว่า
เออ แกไม่ดูหายแล้วเอี้ย
ตอนแรกอยู่ไกลแค่นี้
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
เออ สาวๆเสียบดีกว่าเนาะ เออ
นี่ครับ ดูใกล้ๆเลยดีกว่า
โสดด้วยนั่นน่ะ
อ้าว เอาใครโสดนะครับ ฝากลิงก์ได้เลย
คนนี้ค่ะ คนนี้ค่ะ
อ้าว
คนนี้ค่ะ
คนไหนกันแน่เนี่ยเอา
คนนี้ค่ะ คนนี้แน่นอนค่ะ
โสดด้วย
อันนี้เขาเรียกว่ามืออาชีพไหม ปึ๊บ อ๋อ ตรงมัดไว้
โอ้ยพี่นิวระดับปริญญาตรีมาเสียบยอดนั่นน่ะ
โอ้ยยะ
อ่าไม่ธรรมดา
หลายแท้ เสียบส่วนมากจะเป็นอะไรกิ่งข้างกระโดง
ยังไม่รู้จะไปเจอ
<laughs> แต่ยอดเนี้ยน่าจะเป็นกระโดงใช่ไหม เพราะมันตรงมาก
นี่อยู่บ้านตลอดนะ กลางคืน มันขึ้นมาเต็มกระบะเลย
แล้ววันหนึ่งได้กี่ยอดครับ
แล้ว ไม่เจ็บ
เคย
คนเลี้ยงไม่เก่ง
ประมาณไหม
เยอะมาก
คนเลี้ยงไม่
เยอะ
เยอะมาก นับไม่ได้
เกิด
ถุงละห้าสิบต้นนะคะ
ถุงละห้าสิบต้นก็ประมาณกี่ถุงดีอะ
แถวก็เท่าไหร่สองพัน
มีอะไรบอกว่า
ใช่
วันละสองพันต้น
แถว เออ
โอ้
แถวเนี่ยตีไปสองพันเนาะ
แบงค์อ่ะ
อืม
เอออะไรประมาณนั้น
เออสองพัน
วันหนึ่งก็ได้เป็นหมื่นนะคะ
ได้เป็นหมื่นต้น เยอะมาก
ที่กระถางนี่ใน YouTube ใครจะจ้างมาเสียบก็ได้นะ
<laughs>
เสียบเก่งอ่ะ
เสียบเก่งนะครับ เขาบอกเสียบเก่ง
บอกหนูเสียบเก่งนะพี่ไหวเหรอ
<laughs>
ไปยูทูบมันเนี่ยมันมีตัดต่อมันจนไม่เหลืออะไรเลย
อืมเจอ ตะลึงเลยนะ
แล้วกี่วันเนี่ยติด
แทนที่จะได้ตังค์ติดเหลืองอีก ยูทูบหักตังค์
อีวันนี่ป้าก็ตัวก็
ยี่สิบกุ๊กไก่ของ
ถาม
ประมาณยี่สิบวันติด
เขาที่โฆษณาเลยกุ๊กไก่หน้าตาดีเดี๋ยวจะเจอไปเจอใน YouTube อีซี่
กี่วันติด
<laughs>
ยี่สิบวัน
เอ้ยไม่ซื้อ
ประมาณ
มาถามเจ๊ปาเจ๊ปา
กี่วันเขาก็โต เก็บ
ยี่สิบ
อืม
ใบแล้ว
นี่เปิดโล่งแล้วยี่สิบวันอืม ห้าวันก็ติดแล้วมั้งเจ็ดวันก็เปิดเปิดหมดแล้ว อ่าเจ็ดวันเปิดเก็บ
นี่มืออาชีพครับ
อืม
สุดจัด ดูฝั่งนี้เสียบแล้ว แล้วก็จะหมุนไปฝั่งนี้เหมือนเดิมนะ <laughs> บางคนเนี่ยไม่รู้เลยเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเขาเสียบยอดอย่างนี้นะ <laughs> เคย มีแต่รอกินที่ตลาดอย่างเดียว เขาไปขายให้
ให้กุ๊กไก่ไปเสียบที่อำนาจ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับที่เสียบอยู่
หมอน
หมอน
เป็นหมอนทองนะครับผมที่เสียบอยู่นะครับ โอ้โห ถ้าเสียบเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ติดแล้วใช่ไหมเจ๊ปา
แล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวดูก่อน นี่ที่เสียบมาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เยอะมากครับ เสียบขั้นเทพ
เขาตั้ง
ใช่
เขาตั้งฉายา
ชุดเสียบคุณภาพแล้วเนี่ย
ชุดเสียบนะครับ นี่เขาเรียกชุดเสียบ
ที่เราก็ไม่ต้องการอยากให้ได้ชุดเสียบคุณภาพเพราะมันติดดีเกินไปเราก็กรอกถุงไม่ทันเราจะบอกเสีย
โอ้ถึงว่าไปตะเกลี่ยงไอ้คนตาไอ้
เราก็ เราก็ไม่ไหวเหมือนกันบางทีเราก็ไม่ปลื้มขนาดนั้นหรอก
โอ้ยอีป๋า
อันนี้ก็คือเราต้องตัดยอดรอใช่ไหมเจ๊ปา
ใช่ ปาดยอดรอเขา คน
อืม
คนเสียบก็เสียบเกินการวันไหนถ้าแบบติดดีๆจน
อ๋อเราจะเอาได้เฉพาะตรงใบใช่ไหม
ใช่ เราก็ตัด ก็ปาดให้มัน
งั้นแสดงว่าตรงยอดนี่คือได้กระโดงแน่ๆใช่ไหม
มันก็มีกายอีกนะพี่นิวเพราะว่า
<laughs>
บางทีมันก็กาย มันกระโดงอะตรงเนี้ยเป็นกระโดงหมดพอไปปลูก
อืม
ก็กายอีกฝ่าจะมาเป็นกระโดงนี่ ก็ หลายทอดกว่าจะเป็น บางทีก็เป็นกระเทยไปเลย
อืม เอาเฉพาะตรงใบไว้
ใช่ใบมันมีตาไงมัน
อืม
ตรงนี้มันไม่มีตา มันมีตาตรงนี้
เราอยากได้หมอนทองก็ต้องเสียบหมอนทอง
ใช่
มะม่วงมาเสียบได้ไหมครับ ติดไหม
มะม่วงเขาเสียบกับตออะไรเจ๊ปี
ตอมะม่วงอะ
เสียบไหม เหรอ
เออมาไอ้นี่ไม่ได้
อันนี้ได้กี่วันแล้วเนี่ยเจ๊ปาฝั่งนี้
ตรงนี้เพิ่งเสียบเมื่อวานอันเนี้ย
รอ อันนี้อบไว้นะครับ
ใช่
เสียบแล้วต้องอบไว้ อันนู้นเสียบเสร็จแล้ว โอ้โห กว่าจะได้แต่ละต้นนะครับ ลำบาก ซื้อกินที่ตลาดเถอะ ง่ายกว่า
จีมีอะไรฝากถึง YouTube บ้างเขาจะได้ ฮะเฮ้ย
นี่ครับ เดี๋ยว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 
ต้องการคนดูแลอะไรก็บอกเข้าไป
เออ เดี๋ยวเราโสดเสียบยอดจริง
เดี๋ยว เปิดวาร์ปก่อนเปิดวาร์ปก่อน เปิดวาร์ปหน่อย เปิดวาร์ปหน่อย ชื่อ Facebook อะไรนะ
เฟซบุ๊กหนูเหรอ
ใช่ เผื่อมีคนไปตามเยอะ
จะดังไอ้กุ๊กไอ้กุ๊กจะดังแหละ
บอกเขาไปดิ บอกไงยาวกันชื่อมันยาว รัตยา
ยาวก็บอกได้
กุ๊กไก่อะไรก็
รัตยาสุขสำราญภาษาอังกฤษอะ
รัตติยานะครับ ภาษาอังกฤษใช่ไหม
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ
เดี๋ยวพี่คนมาติดตามกู
เด็ดคนเด็ด
ปีหน้ากูไม่มีคนเสียยอดเพราะมีนิวนี่แหละ
แล้วพี่อะครับ ฝากหน่อย ฝากหน่อย ช่องอะไรเอ่ย ชื่ออะไรเอ่ย Facebook
ไม่ได้อันนี้เป็นห่วงมากพี่นิวอย่าไปฝากเลยเดี๋ยวไปเข้า
เหรอโอ้ยงั้นไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวป๋ามีงานเข้าปีหน้า
เดี๋ยวงานมาครับ เดี๋ยวงานมาครับ เดี๋ยวช่องบินครับ
เดี๋ยวค่ะวะ
เออ
เดินต้องแต่แค่เอียงข้าง ไออิมหน้าหัวหดเลยคราวนี้
เดี๋ยว
คราวนี้
หัวหดหู
กูว่า
คราวนี้หูน้ำในหูไม่เอากันอีก
กูว่ามี ว่าปิดเฟซบุ๊กไปเลย
อืม
ไม่เป็นไรอีกคราวนี้ไม่ก็จบ
ไปกลับไปบ้าน กินมากกันนะเดี๋ยวไปกินข้าวแล้ว
นี่ดูมืออาชีพปิด
หายเข้าเอง
เออ
น่าน่ากินกับคนอื่น ว่าว่าว่า ไปนั้นนะเพื่อน เราด้วยเหมือนกันนะ
เอง อะไรกระล่างแบบนี้ทำหากินเอง
เออ กูว่ามันเจอ กูเจอมาเนี่ยกูเพื่อนรัก
แล้วแกลมณ์ดี
นะ
สมานสีไม่ใช่เงินนี่โดนกันจะตาขาดกันกันหมด
วันนี้ชิตังด้วย
ใหญ่เกินรับผิดชอบไปเลยนี่หว่าก็
นี่
หารกันหมดเลย
เออ
แล้วเก่า
เพื่อนนี่มันจริงๆเป็นเพื่อนรักเขาเนี่ย
นี่ดูเสียบ
มึงมาเหอะนะ
ตัวเองเนี่ยอาจารย์เธอ
จานในจานปุยมัน
อาจารย์สุจิรักษ์ของเธอเนี่ย
จานไอ้ปุยมัน
ครับ ถ่ายแล้วครับป้าครับ ติดตามเลยครับ
เนี่ย
พิมพ์ว่าการทำทุเรียนนี่ขึ้นเลยครับ
เนี่ยแหละต้นไม้มันจะติดดีหรือไม่ดีมันอยู่ที่ท่าการเสียบนั่นเนี่ยพี่ดูแต่ละคนใช่ไหมต้องก้มไว้เนี่ยมันติดเลยทำให้ติดดีแต่ละคนแต่คนนั่งเห็นไหม บอกอี
ไอ้อีหูเลย
นี่แหละคือมันมันต้องเป็นเทคนิคในการนั่งด้วย มันเลยทำให้ติดดี
อ๋อ
ห่างมากๆนะ
เออ
ตลาด ยิบเองยังไม่ได้เกอ
การนั่งเนี่ย
นี่ครับ มันต้องอยู่ที่เทคนิคนะครับ
เที่ยวเลย
มีสูตรนะครับ มีสูตร
แต่แช่เย็น
มันมีเนี่ยไก่มันอยู่ที่ไม่ใช่
นี่ฝั่งนี้ก็ ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้ รอที่จะถอนแล้วก็ย้าย ย้ายไปอยู่ที่ถุงนะครับ ย้ายไปอยู่ที่ถุง นี่ครับ ดู นี่ครับ เนี่ยที่เขาผูกผูกเมื่อกี้เห็นไหม ติดแล้ว กว่าจะได้ แต่ละยอด สุดจัด นี่ครับ จะได้รู้นะครับว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ทุเรียนนะครับ พอเสร็จจากตรงนั้นนะครับ ก็จะมาเป็น เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นเลยดีกว่า อันนี้ก็ยังไม่ได้ทันได้ตัดยอดนะครับ แล้วก็จะกลายมาเป็นต้นพวกนี้นะครับผม เนี่ย เป็นต้นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เป็นต้นสวยๆอย่างนี้นะครับผม ดูดิ สวยมากอ่ะ ก็จะกลายมาเป็นต้นนะครับ อันนี้เขาเรียกกิ่งกระโดงนะครับ ที่ขึ้นมาเป็นต้นอย่างนี้เลย นี่เรียกกิ่งกระโดง สวยครับ สวยมาก อันนี้นาแนนน่าจะใส่ปุ๋ยนะครับ แตกยอดออกบานเลย ดูดิ อันนี้จะเป็นกิ่งข้าง กิ่งข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มองง่ายๆ นี่กิ่งข้าง ให้ความรู้ซะหน่อย นี่เป็นกิ่งข้าง กิ่งข้างมันปลูกก็ปลูกได้เหมือนกัน แต่มันจะไม่สวยเหมือนกระโดงนะครับ ถ้ากระโดงมันจะขึ้นเป็นลำต้นที่จะแตกออกอย่างเงี้ย เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย อืม นี่จะแตกออกตรงนี้เลย แตกออกทุกข้างเลย นี่ครับ นี่แหละ คือวิธีการทำต้นทุเรียนนะครับผม ให้ดูเนาะ เยอะมากนะครับ ปีนี้ ปีหน้าเนี่ยไม้เยอะมากเลยแหละ ดูยังไม่ทันทำก็เยอะ
แกของเธอฉันไม่เอาเพราะเธอเป็นหวัด
อ่า ก็รู้แล้วว่ารังเกียจฉัน
เธอก็ไปฟังฉันเลยฉันบอก
นี่ดูดิ
ใช่ไหม
เดี๋ยวฉันยังไม่ได้เอา
หาย
ดูปิด
มาให้นะเธอจะปี
แล้ว เดี๋ยวจะปล่อยไว้ให้มันหายเย็น
เจ๊ปาบอกอยู่ที่ท่าเสียบนะครับ
ใช่มันอยู่ที่ท่าเสียบดูแต่ละคนทำไม่ได้ท่านี้มันไม่ติดหรอก อ้าวคนก็ไม่รู้นะพี่นิวมันคือจริงๆมันอยู่ที่ท่า อ่านี่แหละมันเสมอกันเอาก็ ติดเกือบทุกต้น
หมดเลย อีกพอดีบุบเลยอะ
นี่ก็ต้องหนีบไว้
ไป
แล้วก็เอา ทรายมาโรยนะครับ โรยปิดเหมือนอย่างนี้นะครับ นี่
ล่าง
ดูดิ อันฝั่งนี้ก็จะปิดมาเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็จะปิดมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยโคตรร้อนเลยครับ ไม่ครับข้างในร้อนมากครับ ดูดิ มันอบ มันจะเป็นผ้ายางนะครับ ผ้ายางอบนะครับ เป็นผ้ายางอบเนาะ ข้างในก็เลยร้อน ดู เต็มเลย เยอะมากนะครับ หนุนลง ที่คุมเป็นผ้ายางเงี้ย เพื่อจะให้มันอบความร้อนนะครับผม อบความร้อนนะครับ โอ้ตอนนี้อบไว้นะ ดูฝั่งนู้น เยอะครับ เต็มไปหมดครับ ยอดอะ ดูนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> จบรีวิวครับ <laughs> โอเคนะครับผม บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ คอกซิ่ง เที่ยวไทย TV เด้อ บ๊ายบายครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ